ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยามแลงครับวันนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาให้เก่าครับพี่น้อง กำลังที่ยามองหาปลากินแลงครับ ใส่มองไว้ตามหนองสระครับพี่น้อง อันนี้มองสามเส้นครึ่งครับพี่น้องยังตามหนองสระนี่แหละครับหากินอยู่ ในทุ่งนาแหละ มีปลาบะบูนี่ มองไม่ครับหากระซื้อมาใส่นะมาลองเบิ่งนะ โอ้ เป็นตาคือสิบ่มีแท้ครับพี่น้อง เงียบกริบเลยครับ สงสัยมองน้อยโพดปลาบ่เข้าไหม โอ้โห เฮลครับกินเฮลครับพี่น้อง บ่มีปลาจักตัวไหม เอา <laughs> เบิ่งทรงนี่คือสีบ่ได้ปลาครับพี่น้องครับเพราะว่ามันบ่ติงนะ ได้แต่ขี้เหยื่อครับ นี่ดีสองตัวแรกสามตัวแรกพี่น้องครับ <laughs> นี่นี่ครับพี่น้องครับ มายามเลงครับสามตัวแรกครับปลาปากครับพี่น้องปลาปากประมาณสามนิ้วครับ พอดีแซ่บพอดีแซ่บพี่น้อง นี่แหละครับความสุขอยู่ ทุ่งนาครับ มายามแลง เช้าปลูกเข้าปลูกเป็นดองนาแล้วกันเลี้ยงปลาไว้กินครับพี่น้องอยู่แบบบ้านๆกันมีความสุขเด้อ นี่คือทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาครับพี่น้อง สี่ตัวครับสี่ตัวนี่ครับ ได้ปลาสี่ตัวพี่น้องเลย ปิ้งปลาเจียวปลาเด็กครับแซ่บ นี่ดีตัวนี้นี่ปลาเค็งปลาเค็งก็มีปลาเค็งนี่พี่น้องนี่ ปลาเค็งปลาเค็งนี่ครับ ปลาเค็งใหญ่ครับพี่น้องครับปลาเค็งใหญ่ มีไข่กับบ่จักนี่ พอได้แล้วแรงครับพี่น้อง ตัวที่ห้าก็มาแล้วครับ ตัวตัวที่หกมาแล้วครับพี่น้องนี่ หมายำแรงครับ พี่น้องครับอาหารแรงของมันนี่ครับอยู่เถียงนาผมเองครับ Mekong ออนทัวร์ครับ ได้ปลาเค็งตัวหนึ่งเลยครับปลาปากห้าตัวครับ เบานายครับมามาปลดปลาสควอยนี่เบานายนี่ วันนี้ก็มี YouTube ช่องสาริโอครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามทุ่งนาครับเพิ่นมาทำคอนเทนต์ยกยอสะดุ้งส่วนผมนี่ ยังมองครับไอ้ก๊อกไอ้ก๊อกมาเด้อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสาระดีโอครับผม
นี่นี่ครับสวัสดีครับ สาริโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีไหม
มาพอดีเลยปิ้งไอ้
เฮ้ ย
พอดี
ก๊อกปิ้ง
เด็ดปิ้งพอดี
เฮ้ย
นี่ครับ
ปิ๊กปิ๊ก
เจ้ากับข่อยผู้ใดได้หลายกว่ากัน
เจ้าแล้วเจ้าหาเก่งกว่าเนาะเจ้าเซียนเนาะ วันนี้ก็ YouTube สองสาริโอครับพี่น้องมาป่วนหาปลาอยู่เถียงหน้าผมครับได้กินพอดีเนาะพอดีครับเนาะ
พอดีปิ้งพอดีปิ้งเมื่อกินเฮือนเนาะ
จากเส้นอันนี้
สามเซนครึ่ง
พี่น้องเอ้ย
เราเราจะเอาขึ้นมาส่งเขา
ปลาภูมิใจครับเพิ่นไปใส่หม่องมากพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้ยเบิ่งเอานี่
สะดุ้งเขาไปยืมสะดุ้งเขามา
ปลาเพิ่นมีแต่ตัวงามใส่สวยๆกำลังพอปิ้งครับพี่น้องเอ้ยนี่
งามได้งามได้ แม่นละ
มีแต่ปลาอันนั้นเนาะปลาปาก
อันนี้แค่ซ้อมครับพี่น้องพุ่นละ ยามฮ้อนเดือนสามเดือนสี่พี่น้องไปลุยยังมองหาน้ำโขงกันนะ
บ่ได้เหรอ ยังบ่น้ำคลองเหรอ
นี่ครับพี่น้องครับ
พี่น้องเอ้ยพ่อลูกอ่อนครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เพิ่นหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่น
ครับ
ผลมาได้ เห็นว่ามันหลุดไหลบ่อยมา ข้าวเหนียวบ่เบิดนี่คักเลยพี่น้อง ปลาสดๆเนื้อมันจะหวานเนาะ
แม่นนะครับ
มันมันมันหวาน ถือว่า ไปฮ้อน ไว้กินเบิดค่ำฮ้อน ควันห่วยๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาจ้ะ คักบ่ ควันเป็นควันครับฮ้อน ปกติคำบ่ควันนี่กินคำเดียวครับมันพูดเขาเลย